ไฟที่ติดนะครับ ขึ้นแรงดี อันนี้ก็ฟืนที่ เตรียมไว้นะครับ อันนี้คือกองไม้สนนะ ส่วน ที่เผาอยู่ในเตาตอนนี้เป็น ไม้ไผ่ ส่วนหนึ่งกับไม้สนส่วนหนึ่งแล้วก็ ไม้มะขามเทศนะครับ3อย่าง ไฟติดแรงแล้วก็นาน จุดด้วยน้ำมันนะ หมด น้ำมัน ในแกลลอนนี้นะครับ ไม่ถึง5 ลิตรครับ ไฟก็ติด